สวัสดีนะคะ Frankky Diary มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวทริปวันนี้นะคะแฟรงค์จะพาทุกคนไปแอ่วเหนือเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ เดี๋ยวการเดินทางไปเชียงใหม่ครั้งนี้เนาะเราจะโดยสารรถทัวร์ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นรถทัวร์ VIP ที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นเทียบกับระดับ First Class ได้เลยเนาะตอนนี้แฟรงค์อยู่ที่สมบัติทัวร์ริมถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไหม ไป
ตอนนี้แฟรงก์ก็มาอยู่ที่ห้องรับรองนะคะของบริษัทสมบัติทัวร์เนาะ โดยรถที่เราจะนั่งไปนะคะชื่อเวียงพิงบัส เนาะแฟรงค์แนะนำให้ทุกคนนะจองมาก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่า วันหนึ่งอ่ะเขาจะวิ่งกรุงเทพไปเชียงใหม่อ่ะจะวิ่งแค่2รอบต่อวัน ก็คือตอนรอบ 1 ทุ่ม 20 และ 3 ทุ่ม 20 แต่เวลาโดยประมาณนะทุกคนให้ทุกคนเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้นะคะ เดี๋ยวแฟรงค์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ ก็คือไปเช็คเวลาอีกที พอทุกคนจองตั๋วมาปุ๊บปริ้นกระดาษมาให้มาออกตั๋ว ที่เคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ข้างล่างก็คือเนี่ยเขาจะออกเป็นกระดาษอย่างนี้ให้นะคะ ที่นั่งราคาอยู่ที่ 924 บาท เนาะแล้วก็เราอะรออยู่ที่สมบัติทัวร์ห้องรับรองใช่ไหมคะ ห้องรับรองเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม อยู่ที่ชั้น 2 นะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากทุกคนที่บริษัทสมบัติทัวร์อ๋อเดี๋ยวแฟรงค์บอกก่อน ว่าถ้าทุกคนไม่สะดวกมาที่บริษัทสมบัติทัวร์ถนนวิภาวดีรังสิตก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือที่สถานีขนส่งหมอชิดนะคะ ทุกคนก็เอากระดาษนั้นอะที่ปริ้นจองตั๋วมาไปออกตั๋ว แล้วก็ไปนั่งรอที่สถานีขนส่งหมอชิดก็ได้เนาะแต่อยากจะแนะนำให้มาที่นี่อ่ะเพราะว่าที่เนี่ยกว้างขวางสะดวกสบายแล้วก็มีห้องรับรองที่แบบ โอเค นะคะแล้วก็ข้างหน้าก็จะมี ร้านเซเว่นร้านสะดวกซื้อต่างๆมีร้านอาหารมีคาเฟ่สวยมากทุกคนคาเฟ่แบบดูดีเลยแล้วก็ที่นั่งรอสะดวกสบายอย่างในห้องรับรองที่แฟงนั่งอยู่ตอนเนี้ยก็มีปลั๊กเนาะให้ชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์ อะไรต่างๆมากมายนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกัน บนรถทัวร์เลยเนาะอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูว่ารถทัวร์ที่เขาบอกว่า VIP ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถทัวร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถทัวร์ VIP เวียงพิงบัสแล้วนะคะทุกคน ซึ่งที่นั่งกว้างขวางมาก เพราะว่าเป็นที่นั่งแบบแคปซูลเดี่ยวนะคะ เนี่ยทุกคนกว้างมาก จะกว้างกว่าเบาะปกติทั่วไปเนาะ มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นเบาะนวดด้วย ปุ่มนวดก็คือจะอยู่ตามนี้เลย แล้วก็มีเบาะรองน่องสามารถปรับขึ้นมาสบายมาก แล้วทุกคนแฟรงค์ขายาวอะแต่ดูสิ เหยียดแบบว่าไม่ปวดเข่าไม่อะไรเลยนะคะ แล้วก็เขามีผ้าห่มให้ แล้วก็มีไฟ จริงๆมีไฟข้างบนนี้ด้วยนะ สามารถปรับได้นะคะ จะมีไฟอยู่ด้านบน แต่ถ้าด้านบนใครไม่สะดวกกลัวแบบจะสว่างเกินไปนู่นนี่นั่น เขาก็จะมีเป็นไฟ สำหรับที่นั่งโดยเฉพาะแต่ละที่เลยนะคะ เป็นก้านออกมาอย่างนี้เนาะ มีที่วางแก้ว มีที่วางของ และที่สำคัญนะทุกคน มีจอมอนิเตอร์ ซึ่งสะดวกสบายมาก สามารถดูหนัง รถที่เรานั่งไปเชียงใหม่นะคะ จะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 10 ชั่วโมง ทุกคนก็สามารถดูหนังดูอะไรได้ หรือว่าฉันอยากเล่นมือถืออะแต่ฉันกลัวแบตหมด ไม่ต้องกังวลค่ะ เขามีช่อง USB สำหรับเสียบชาร์จแบตได้นะคะ สะดวกสบายมากมากๆจริงๆ ข้างบนก็มีที่เก็บของเป็นช่องเก็บของปกติเนาะ อันนี้สบายดีจริงๆ แล้วเดี๋ยวแฟรงค์จะพาทุกคนไปดูห้องน้ำว่าห้องน้ำรถ VIP เป็นยังไงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ชึบชึบ นี่คือห้องน้ำนะคะบนรถทัวร์เฮ้ยก็สะอาดสะอ้านนะทุกคน แต่ว่าไม่มีกระดาษทิชชู่ให้ทุกคนก็เตรียมกระดาษทิชชู่เอาเนาะ มีชักโครกที่นั่งอย่างนี้ ก็ค่อนข้าง กว้างขวางนะคะ มีอ่างล้างมือ อันนี้มีโถฉี่ของสุภาพบุรุษนะคะ แล้วก็มีกระจกให้ด้วย นี่ โอเคเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำของ บนรถที่เรานั่งนะคะ เดี๋ยวรถใกล้ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่จุดพักรถกลางทางเนาะ เขาจะมีอาหารไว้ให้ด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ เดี๋ยว พอรถออกไปสักพักหนึ่งนะคะ พี่แอร์บัสเนาะเขาก็จะเอาของมาแจกนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่าหนึ่ง น้ำผลไม้ แล้วก็มีผ้าเย็นให้นะจ๊ะ แล้วก็มีของกินเล่นจ้ะ เป็นขนม แล้วก็เป็นขนมปังเนยอีก เยอะมากทุกคน ใช่ของแจกเยอะมาก แล้วเดี๋ยวก็จะไปกินข้าวอีกอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดพักรถจริงๆแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปกันเจอกันที่นั่นนะคะ ไป ตอนนี้เราถึงจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะคะ เป็นจุดพักรถเนาะระหว่างทาง เดี๋ยวเขาให้พัก 20 นาที เดี๋ยวเราลงไปดูว่ามีอะไรให้เรารับประทานกันบ้างนะจ๊ะ ไป
ตอนนี้เราลงมายืดเส้นยืดสายกันเนาะทุกคนเขาก็จะมีขนมมีอะไรขายนะคะ แล้วก็จะมีอาหารบริการด้วยนะคะ ตั๋วจะต้องเก็บไว้ แล้วก็หางตั๋วเขาจะมีหางตั๋วสำหรับห้องอาหารเนาะถ้าเป็น VIP ที่เราจองมาเขาก็จะมีห้องเฉพาะของ VIP นะเขาจะเขียนว่าห้อง VIP เลยแต่ว่าตอนนี้ตี 1แล้วว่าเราทานกันไม่ไหวแล้วนะคะ แต่แอบเข้าไปดูเมื่อกี้ก็จะมีให้เลือก2แบบก็คือเป็นข้าวต้มเครื่องไก่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นข้าวต้มกุ้ยก็จะมีอาหารแก้มประมาณ3อย่างเนาะเขาก็จะมีบริการนะคะ แล้วก็ทุกคนต้องทำเวลา เพราะเขาให้เวลาแค่20นาทีเนาะไปเดี๋ยวเราขึ้นรถกลับไปที่รถกันดีกว่า
แล้วก็เรื่องรถด้วยลงมาให้จำเลขรถด้วยนะ
อ๋อใช่ทุกคนอันนี้จำเป็นมากเพราะว่าตรงที่เป็นจุดพักรถอะค่ะจะมีรถของสมบัติทัวร์จอดเยอะมากเป็นสิบๆคันเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกคนลงจากรถนะคะจำเลขข้างรถหรือไม่ก็จำทะเบียนรถด้วยเนาะไปเดี๋ยวเราขึ้นรถกันค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่จุดหมายปลายทางของเราที่เชียงใหม่เลยแล้วกันคืนนี้ฝันดีนะคะคุณนายจ้า
แล
และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่เนาะโอ้โหเมื่อคืนนอนหลับสบายมาก เราก็เลยอยากจะมารีวิวรถทัวร์ VIP ของเวียงพิงบัสบริษัทสมบัติทัวร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ด้วยความที่เบาะกว้างเนาะแล้วก็ มันนั่งสบายอะนั่งสบายกว่าเบาะธรรมดาทั่วไปเนาะซึ่งมันเป็นแบบเบาะ VIP จริง แล้วรถเขาก็ขับนิ่ม ไม่ค่อยโยกเยกเท่าไหร่นะคะทำให้การเดินทางแบบโหดีมาก หลับสบายมากนะคะ จริงๆเรามาถึงตั้งแต่ตอน6 โมงกว่าๆแล้วเนาะ แต่อันนี้คือเราก็แบบมานั่งพักนั่งอะไรนะคะ เดี๋ยวเรา จบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน แล้วฝากเพื่อนๆติดตาม EP หน้าจะเป็นทริปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ว่าจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ก่อนไปฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Frankky Diary ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ